ฝันเห็นกาต้มน้ำร้อน เปิดไพ่ทำนายฝัน Pick a Card นะครับ เราจะมีไพ่ทั้งหมด4ใบนะครับ ให้ท่านเลือกนะครับ โดยท่านสามารถที่จะทำสลากนะครับ เลขที่ 1 ถึงเลขที่4นะครับ เมื่อท่านมีความฝันมาท่านก็ลองเลือกดูนะครับว่าเลขที่จะเกี่ยวข้องกับท่านนะครับ จะเป็นเลข 1 2 3 4 แล้วก็ ดูในเรื่องความหมายเมื่อฝันนะครับ เราก็สามารถที่จะ ทำนายความฝันดูว่าจะมีเหตุการณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เรามีโอกาสที่จะได้พบได้เจอสิ่งต่างๆอย่างไร สำหรับสมาชิกใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับคำทำนายที่แม่นยำต่อไป ใบที่1นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับ ในช่วงนี้นะครับ ชีวิตท่านอาจจะเต็มไปด้วยความเบื่อหน่ายนะครับ ความน่าอึดอัดใจนะครับ ท่านจะมีความรู้สึกว่าเรื่องราวต่างๆ ไม่เป็นไปอย่างที่ท่านคิดนะครับ บางท่านก็จะมีอารมณ์หงุดหงิด แล้วก็ขี้บ่นมากกว่าปกตินะครับ ดังนั้นก็ช่วงนี้นะครับอาจจะพบว่าคนอื่นๆนะครับ พยายามมายุ่งเกี่ยวกับชีวิตของท่านมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งท่านเองก็พยายามรักษาความเป็นส่วนตัวของท่านเอาไว้นะครับ แต่คนอื่นก็อาจจะคิดว่าท่านไม่ยอมเปิดใจ ไม่ยอมรับฟังสิ่งดีๆจากเขานะครับ เรื่องการงานนะครับ ท่านอาจจะมีความรู้สึกเบื่องานนะครับที่ทำอยู่ แล้วก็อยากจะเปลี่ยนงานนะครับ หรือว่าอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องงานมากจนเกินไป มันเกี่ยวกับเรื่องของรายละเอียดของงานนะครับที่เยอะนะครับ จนท่านอาจจะรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะครับ หรือว่า ทำให้ท่านรู้สึกว่าฝืนใจที่จะทำต่อนะครับ การเงินช่วงนี้นะครับ สิ่งที่นั้นก็จำเป็นต้องประหยัดบ้างนะครับ เพราะว่ามีพอมาให้ใช้จ่ายแต่ว่าไม่เยอะมากนักนะครับ ในเรื่องของความรักนะครับ หากท่านที่เป็นโสดนะครับ เลือกได้ไพ่แบบนี้ก็ถือว่าอาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจนะครับ เพราะว่าท่านเองค่อนข้างเลือกนะครับ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีอารมณ์เบื่อๆหน่ายๆกันบ้าง ใบที่2นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่แบบนี้นะครับ ในระยะนี้นะครับ อาจจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนักนะครับอาจบางครั้งงานที่ทำอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นนะครับ ความสำเร็จต่างๆนะครับ หรือว่าสิ่งที่ท่านนะครับวางแผนไว้อาจจะยังไม่สำเร็จนะครับ ยังไม่เห็นผลต้องรอสักระยะหนึ่งไปก่อนนะครับ หากมีโครงการหรือนะครับแผนงานอะไรที่จะทำช่วงนี้นะครับ อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักนะครับ มีแนวโน้มที่จะล่าช้าไม่ทันกำหนดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ในช่วงนี้นะครับเป็นระยะเวลาที่ท่านต้องอดทนใจเย็น ให้มากสักนิดหนึ่งนะครับ ควรทำใจไว้เลยว่าต้องใช้เวลาและก็ความพยายามอย่างต่อเนื่องนะครับ จึงจะประสบผลสำเร็จนะครับ ไม่มีอะไรได้มาโดยง่ายดายและรวดเร็วนะครับ เพราะสิ่งต่างๆก็ใช้เวลาในการ ทำนะครับ แล้วก็รอเก็บเกี่ยวผลในอนาคต ใบที่3นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในช่วงนี้นะครับท่านอาจจะรู้สึกว่านะครับมีบางสิ่งบางอย่างสูญเสียไปนะครับจากชีวิตของท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นสูญเสียสิ่งของหรือว่าบุคคลนะครับแม้กระทั่งนะครับสูญเสียความรู้สึกนะครับที่เป็นตัวของตัวเองนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับในระยะนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องค่าใช้จ่ายที่จะมีมาในอนาคตนะครับรวมถึงการที่เราไปค้ำประกันใครนะครับอันนี้ต้องระมัดระวังให้ดีนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหานะครับตามมาที่ทำให้เราต้องใช้หนี้ทดแทนคนอื่นนะครับตรงนี้ต้องระวังให้ดีนะครับเรื่องการงานนะครับอาจจะมาถึงที่สุดนะครับที่ท่านอาจจะหมดนะครับในความอดทนกับงานที่ทำอยู่นะครับหรือว่านะครับอยากจะหลุดจากสถานการณ์สภาพ ที่ไม่ดีแย่ๆนะครับที่ท่านกำลังเผชิญนะครับนอกจากนี้นะครับก็ระมัดระวังเรื่องสุขภาพให้ดีนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะเจ็บป่วยนะครับหรือว่าอาจจะบางคนที่รุนแรงหน่อยก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาลนะครับตรงนี้ต้องระมัดระวังนะครับในเรื่องของงานนะครับท่านมีโอกาสที่จะ ทะเลาะหรือขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือเจ้านาย นะตรงนี้ต้องระวังดีๆนะครับรวมถึงนะครับการทะเลาะกับผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับ สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านอาจจะเจ็บป่วยตรงนี้ก็ต้องดูแลกันให้ละเอียดนิดนึงนะครับ ใบที่4นะครับสำหรับท่านที่เลือกไพ่ใบนี้นะครับในระยะนี้อาจจะมีโครงการใหม่ๆการที่เริ่มงานใหม่นะครับหรือว่านะครับอาจจะบางท่านอาจจะไปเรียนต่อนะครับเป็นช่วงที่ท่านเองมีความสามารถในการเรียนรู้หลายๆอย่างนะครับซึ่งจะทำให้นะครับท่านให้ความสำคัญกับสิ่งที่ตั้งใจอยู่นะครับแล้วก็จะประสบความสำเร็จได้ในอนาคตนะครับเรื่องการงานนะครับอาจจะจำเป็นที่ต้องรู้ในสิ่งใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับงานการเรียนรู้กับสังคมนะเข้าสังคมที่เราทำอยู่นะครับแล้วก็ในตรงนี้นะครับเมื่อเลือกไพ่แบบนี้ก็ถือว่าท่านจะมีโชคทางการเงินอาจจะได้เงินก้อนหรือว่าพวกค่าคอมมิชชั่นนะครับนอกจากนี้ท่านเองก็จะเริ่มมีความรู้สึกอยากจะ เก็บเงินนะครับเพื่อความมั่นคงในชีวิตและทรัพย์สินของท่านในอนาคต หมายเลขนำโชคของท่านได้แก่ หมายเลข 9 หมายเลข 6 หมายเลข 12 และหมายเลข 11 ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับหมายเลข 6 หมายเลข 9 หมายเลข 11 และหมายเลข 12